สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับพี่น้อง ขณะนี้ ความพร้อมทางด้านเวทีเฮาก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง เหลือแต่เช็คระบบ test ระบบครับพี่น้อง กันนี้ครับ กับบางส่วนก็กำลังเดินสายต่อสายติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศด้านใน งานก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง สถานการณ์ บ่มีน้ำเอาอีกแล้ว <laughs> เป็นบรรยากาศครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปชมครับพี่น้อง แล้วเราย่างไปนี่เราค่อยวน วนเข้ามาด้านหน้างานครับพี่น้อง หลายครับรองเท้า ค่ะร้านค้าร้านค้า หลายคักครับพี่น้อง
มาขับมากับคนแน่ อ่ะแม่ยิงเลย
แทบช็อก
ตัวนี้เวียดนามอยู่แล้ว เอาอีกได้เอาอีกได้นี่
กี่ตัวนี่
ฮะ
กี่ตัวนี่ได้ตัวนี้
อันนี้ อันนี้ปลาโป่งครับ
แล้วคนนี้ล่ะได้อะไร
ยังไม่ได้เลยนะคะเพิ่งมา
ยังไม่ได้สักตัวเลยเหรอ
ยังเลยค่ะ ฟอร์มค่ะ
กุญแจตาหักแห้ง
พอพอเล่นบ่
ฮะ
พอเล่นบ่
บอ ปลาโป่งเห็นไหมไป
อีหลีบ่ เห็นพอใจ
ปลาโป่งเห็นไหมไป ไปอยากได้มอนคางไป
พอใจหรือเปล่า
สนุกก็ชอบมาส่งแล้วเราจะไม่มีบ้าน ทำอะไร
อ่ะ
สิบค่ะปลาโป่งค่ะ
อ่าปลาโป่งเลือดดอกเลยค่ะสามดอกนะ
เดี๋ยวหนูปลาไม่แม่นหรอก สามดอกแล้วค่ะ
มาเบิ่งกันครับพี่น้อง
อ่ะโป่งไหม
ไม่เคยปลาเลย
เดี๋ยวว่าจากลูกค้าเลยไหมคะก็ยังปลาไม่เป็นเลยขายมาเป็นสิบปีแล้ว อ่าไม่เป็นจริงๆเด็ก โป่งแล้วค่ะโป่ง
มาชมกันครับพี่น้อง ว่า
ปลาพาดา
น้องหยกประภาดาของเรา จะปาโดนกี่ลูก <laughs> เฮ้ย
บอกเลขมองหนึ่งแตกมองหนึ่ง
เขาเรียกว่ามากับดวง
พอดี
เฮ้ย
เดียว
<laughs> โดนสองลูกครับพี่น้อง
จบการรีวิวซ้ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
จบการรีวิวครับนี่ครับพี่น้อง
สามหน่วยแตกสองหน่วยนะคะ
<laughs> โมเมนต์สามสองเลยพี่น้องบ่ได้ใบหวยเลย
แต่ถ้าถูกก็ยินดีด้วยค่ะ
<laughs>
แต่ว่าในใบหวยนะคะ
สามสองออกไปแล้วงวดที่แล้ว
อาจจะออกสองสามกันเลยด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง บรรยากาศภายในเป็นยังไงครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศร้านค้าร้านขายเยอะแยะมากมายครับพี่น้อง ครับ พาเดินชมด้านหน้าครับพี่น้อง นี่ครับด้านใน ผลไม้ก็มีครับพี่น้อง ครับ เริ่มมาเยอะแยะมากมายเลยครับ เอ้ เยอะแยะมากครับครับจนสุด เดี๋ยวพาไปชมด้านในครับ ว้าว ระบบตอนนี้ พร้อมแล้วครับพี่น้อง พร้อมทุก กะบ่ทุกครับกะตีไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง กะเหลืออาจารย์นักดนตรีขึ้นมาตั้งเครื่องดนตรีครับแล้วก็ เช็คระบบไฟ แสงสีเสียงครับพี่น้อง ครับ นี่แหละครับ กะใกล้แล้วครับ เดี๋ยวสักพักเราก็ จะรอเพิ่นปิดประตูตัวนี้ครับปิดประตูฝั่งนี้ครับพี่น้อง เพราะว่า เราย้าน รถ ของร้านค้า แล่นเข้ามาครับพี่น้องเพราะว่าเราจะลากสาย สายแล่น สองเส้นนี้ครับ สายแลนเข้ามา มายังหานมิกครับ สายแลนแล้วก็สายไฟครับ มาที่มิก ว่าความจริงกะ มันกะบ่เป็นบ่เป็นหยังดอกครับ แต่ว่าถ้าเกิดเสียหายขึ้นมานี่คือราคาสูงครับพี่น้อง ราคาสูงแรงครับ เราก็เลยรอให้เพิ่นเคลียร์รถเคลียร์หยังให้เรียบร้อยครับ เราค่อยจะลากเข้ามาครับ กันไว้เพื่อบ่ให้เกิดการเสียหายขึ้น ถ้าเกิดการเสียหายขึ้นมาปุ๊บก็คือยุ่งยากเลยครับพี่น้อง คือว่าต้องแล่นไปหาซื้ออาจจะบ่ทันนะครับพี่น้อง เพราะว่าสายสองเส้นนี้ก็คือราคาสูงมากครับก็ป้องกันไว้ดีกว่าครับพี่น้องกะมื้อนี้เพิ่นมีทีมไลฟ์สดหรือเป็นทีมข่าวนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ไลฟ์สดยาวนะครับ อาจจะพักหนึ่งหรือจั่งใดนี่ล่ะครับพี่น้อง ก็เราก็เบิ่งสถานการณ์ครับ ถ้าผมพอจะไลฟ์สดได้ผมก็จะมาไลฟ์สดให้เบิ่งสักประมาณชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้อง ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งจั่งซี้ครับพี่น้อง ก็รอชมรอติดตามกันได้ครับพี่น้องมื้อแลงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องที่เข้ามากดติดตามกดรับชมเป็นกำลังใจให้ครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยครับพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ